ก็สวัสดีเพื่อนช่างมือใหม่นะครับผมแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ช่างกบ จะพามา modify เครื่องเสียงเป็นวิทยุ CD แล้วก็เทป ของรถโตโยต้านะครับรถโตโยต้าวีโก้เนี่ยครับ พอดีลูกค้าจะเอาให้ modify สำหรับเสียบไฟบ้านนะครับผม ลูกค้าจะไปฟัง แบบ ในบ้านหรือทุ่งนาที่มีไฟได้ครับผมได้หมด เอามา modify นะครับผม บอกว่าสายก็ไม่มีให้นะครับสายไม่มีให้มาพวกสาย ข้างหลังเนี้ยให้ช่างมาต่อให้หน่อยครับผมไม่รู้ว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหน ผมบอกเนี้ย มันเยอะมาก นี่ครับประมาณนี้ พอดีช่างกบก็ได้ทำการบัดกรี ไปประมาณนึงแล้วครับ บัดกรีขาไว้ว่าเส้นไหนก็คือเป็นไฟ ACC ไฟสวิตช์แหละไฟ B บวก กราวแล้วก็ลำโพงซ้ายลำโพงขวาคู่ ฝั่งละคู่ครับผม ฝั่งนี้ไม่เกี่ยวนะครับเอาฝั่งนี้ สำหรับเอาไว้ฟังคือเป็นของเก่าที่ลูกค้ารื้อออกมา มันใช้ได้เขาไปใส่เป็นแบบ รุ่นใหม่ที่เป็น จอ Android พวกนี้ เก็บไว้ เอามาฟังทำฟังเป็น CD ทั่วไปก็ได้หรือฟังวิทยุทั่วไป ดีกว่าให้มัน แบบ เสียงดีนะครับดีกว่าให้มัน ทิ้งไปเปล่าประโยชน์นะครับผมขายก็ได้ไม่กี่ตังค์เอามาฟังเล่นลูกค้าบอก เดี๋ยวจะ ให้ดูว่ามันมีจุดไหนมั่งครับผม มันจะมีตรงนี้ ดูไว้เลยนะครับผมมันจะมี มีตรงนี้ ที่ผมบัดกรีไว้ที่ช่างกบ ช่องนี้มันจะมี1 1 2 3 4 5 6ไม่รู้ว่าขาไหน1ขา2ผมช่างกบก็นับไปก็คือเทียบเอานะครับ เผื่อท่านใดอยากจะทำ คู่นี้คู่สุดท้ายเนี่ย เป็นลำโพงอีกคู่ อันนี้เป็นคู่ลำโพง นี่ก็คู่ลำโพงเหมือนกันนะครับแล้วก็คู่ลำโพง คู่ลำโพง ครับ จะมีคู่ที่1คู่ที่2คู่ที่3คู่ที่4มี4ลำโพงซ้ายลำโพงขวา หลังซ้ายหลังขวาในหลังซ้ายหลังขวาหน้าซ้ายหน้าขวาประมาณนี้ครับผม ส่วนไฟ B บวก อันนี้เป็นสวิตช์นะครับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เอาฝั่งนี้เอาฝั่งช่องนี้ อันนี้เป็น บวก มาจากขั้วแบตนะครับนี่บวกมาจากขั้วแบต ตัวนี้ ฝั่งขวามือสุด ส่วนอันที่สองนี้ ช่องที่สองนี้เป็นสวิตช์ เป็น ACC นะครับ แล้วก็ทำเป็นสวิตช์ก็ได้ตรงนี้หรือพ่วง กันเลยสองอันนี้ก็ได้สองจุดนี้พ่วงกันเลยก็ได้ครับไม่ต้องทำเป็นสวิตช์ ก็ได้หรือทำเป็นสวิตช์แต่อันนี้เป็นไฟสวิตช์นะครับ ก็คือ ACC อันนี้เป็นบวก VCC ส่วนลบอยู่ตรงไหนลบอยู่ตรงนี้ครับผมกราวตรงนี้ ลบอยู่ตรงนี้ครับ ดูใกล้ๆมีลบ 1 2 3 4ขาที่4นับจากขวามือ ส่วนคู่นี้ก็เป็นลำโพงคู่นี้เป็นลำโพง อันนี้เป็นลบ นี่ครับก็ประมาณนี้แล้วช่างกบจะต่อ โอเค ไฟบวกนะครับเป็นไฟบวก สีแดง แดง ใส่บวกก่อนบวกอยู่ ฝั่งขวามือสุดข้างล่าง บวกครับ ส่วนม่วง นะครับบวกขวามือสุด ไฟสวิตช์ สีแดงเหมือนกันนะครับ ไฟสวิตช์เอาเป็นสวิตช์ก็คือ สวิตช์ ส่วนขั้วลบผมจะเอาเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินพอดีสายสีดำมันหมด แล้วก็กำหนดเอานะครับ ขั้วลบ แบบนี้ครับ ไม้ สายลำโพงจะใช้สายพวกนี้นะครับ เหลือง คู่กับ สายลำโพง คลีก่อนครับ โอเค ไม่ต้องฟิกบวกลบก็ได้นะครับ ใส่ได้เลย ข้างบนก่อนนะครับ สีข้างบน โอเค ผมจะเอาบวกไว้ข้างล่าง โอเคครับ ตามนี้ นี่สายนี้ก็สีน้ำเงินเป็น สีน้ำเงิน เพราะว่าลูกค้าไม่ฟิกเพราะว่าคือฟังเสียงกลางเสียงเบสทั่วไปอ่ะมันก็ดังนะครับไม่ต้องไปฟิกบวกลบ คือเราไม่ได้ไปแข่งอะไรกับใครไง ไม่ต้องไปฟิก มันก็ดังดังเหมือนเดิมครับ แต่อย่าให้มันแตะกันเท่านั้นมีไหมเลย จะเอาสีน้ำเงินข้างบน ก็ ข้างล่างสีเหลืองข้างล่าง ไม่ค่อยอยู่ โอเคครับ พออยากให้สวยงามก็ใช้ท่อ หด สวมเข้าไป สวยเลยครับ สวมนี้เลยสวยงาม โอเค ด้วย บวกด้วย อันนี้เอาไว้ยาวเดี๋ยวค่อยตัดนะครับ ค่อยตัดว่าต้องใส่จากจุดไหน จะได้รู้ว่ามันยาวอยู่ ระยะมันขนาดไหน ทดสอบก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่ติดไม่ดังอีก สวมไว้ ทดสอบก่อนก็คือเรามาทำ ชุด จ่ายไฟก่อนนะครับว่า ทำชุดจ่ายไฟก่อน ว่ามีอะไรมั่ง โอเคครับ จุดจ่ายไฟก็จะมีไดโอดบริดจ์ ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น 6 แอมป์ 6 แอมป์ 800 โวลต์ ไอ้6 แอมป์เปล่า 6 แอมป์ 800 โวลต์ หรือว่า 8 แอมป์ 600 โวลต์ จำไม่ได้ ประมาณนี้ครับ อย่างน้อยๆก็ 5 แอมป์ถึง 6 แอมป์ครับ ไดโอดบริดจ์มันจะเขียนสัญลักษณ์ไว้แล้ว ตรงไหน บางท่านอาจจะไม่รู้เดี๋ยวจะให้ดู นะครับ อันนี้ลบ อันนี้บวกเห็นไหม ออกนะครับ อันนี้สัญลักษณ์เหมือนไอ้ อย่างเงี้ย ก็คือเป็นสัญลักษณ์ไฟกระแสสลับนะครับ เป็นตัวเหมือนตัวอะไรแมงง่องแง่ง เอาไฟจากหม้อแปลงมาเข้า2จุดนี้ แล้วออกไปบวกไปลบตามนี้ครับผม โอเคเอามาต่อกันเลย อันนี้ก็ C นี่แหละเอามาใส่ตรงขั้วบวกขั้วลบ นี่ก็เป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้หม้อแปลงได้ 12 โวลต์ เดี๋ยววัดดู ใช่หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยว จะวัดดูนะครับ มันจะบิดออกมาประมาณ 16 โวลต์นะครับ น่าจะได้ 16 โวลต์ถ้าบิดแล้ว เดี๋ยวลองวัดดู 12 โวลต์จริงไหม2 โวลต์สายช่างกบก็ต่อไว้แล้วแหละครับ ต่อไว้แล้ว ดูว่ามัน 12 โวลต์จริงไหม เป็น AC นะครับ เสียบปลั๊ก เปิดหลอด ดูนะครับ 2 โวลต์ไหม นะครับ 12.07 โอเคครับ ถือว่า 12 โวลต์จริง ต่อไปแล้วก็มาใส่ไดโอดบริดจ์ถอดปลั๊ก ใส่ยังไงก็ใส่ไปเลยครับ ไม่ต้องมีขั้วบวกขั้วลบ ก่อนใส่เราก็หาท่อหดมาดีกว่านะ จะได้สวยๆ ท่อหดได้ เห็นไหมครับ โอเค กันช็อตนะครับ สวมขา มีไฟเลย พวกนี้หาในร้านช่างกบนะในร้านช่างกบซื้อไว้บางทีก็แกะจากของเก่ามาเก็บไว้ ท่านไหนที่อยากทำก็มีก็ทำไม่มีก็หาซื้อ มีวิทยุอย่างเงี้ย อันนี้เป็นของ โตโยต้าเก่าใช้ยังใช้ได้อยู่ สวมเลยครับ ค่อยๆเอาไฟแช็กลนให้มันหดเข้าไป เวลาเราใส่มันจะได้ไม่ช็อต ไปก็เป็นตัว C C ใส่ไว้ข้าง มีลบ ต้องใส่นี้ ใส่อย่างนี้ก็ได้ เพราะว่ามันต้องแปะ ช่างกบจะแปะใส่ซิงค์ตัวนี้ แปะนี่ก่อนแป๊บหนึ่ง ใส่ลบก่อน โอเค นะครับก็ต่อประมาณนี้ครับผม ต่อประมาณนี้ 4 ฝั่งบวกก็มาต่อฝั่งบวกฝั่งลบก็ต่อฝั่งลบตามนี้ ครับผมก็ประมาณนี้ส่วนไดโอดก็หาซิงค์ ถ้าตอนไหนไม่มีซิงค์ก็หาซิงค์มาใส่ตรงนี้อันนี้ผมจะเจาะใส่ ซิงค์ตรงนี้ เจาะใส่ตรงนี้ มันเป็นซิงค์อยู่แล้วจะเจาะแล้วก็ น็อตตัวผู้ตัวเมียขัน ติดกับตัวนี้เลยครับผมตัวเดิม หม้อแปลงก็จะวางอย่างนี้ครับผม วางประมาณนี้ แล้วแต่เราจะออกแบบพิจารณาว่าวางยังไงนะครับผม แต่ว่ายังไงก็ ไดโอดก็ต้องมีซิงค์ระบายความร้อนด้วยครับผม มันจะได้ระบายเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันกินกระแสสูงกินแอมป์ มันน่าจะกินอยู่1แอมป์อ่ะ1แอมป์เลยนะครับตัวนี้1แอมป์1แอมป์กว่าๆตัวนี้ แต่ตัวนี้หม้อแปลงตัวนี้น่าจะไม่พอนะ คิดว่าไม่พอแน่นอน นะ ผมว่าจะเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้แหละตัวใหญ่ ตัวนี้3แอมป์ ตัวประมาณ2แอมป์3แอมป์ละตัวนี้อันนี้มัน2แอมป์2แอมป์ ไม่ถึง2แอมป์น่าจะแอมป์กว่าๆเกือบ2นี่แหละไม่ถึงเพราะว่ามันเป็นหม้อแปลงมันเป็นหม้อแปลงใน VCD อันนี้หม้อแปลงชุดซับ ตัวนี้จะโอเคกว่านะ ลองใส่ตัวนี้ดูก่อนนะครับผม ก็ต่อประมาณนี้ครับ นี่แหละ ตามนี้แต่ว่าไดโอดบริดก็ต้องใส่ซิงค์ระบายความร้อนแบบดีๆหน่อย จะได้ระบายเดี๋ยวเรามาทำการเปิดดูครับว่ามันเป็นอย่างไร อันนี้ผมต่อสายไปแล้วนะครับสายลำโพง และหนึ่ง ลำโพงเอาไว้ห่างๆเดี๋ยวช็อตกัน ต่อไปแล้ว การเสียบปลั๊กก่อน ปลั๊กแป๊บนึง ปึ๊บเข้าไป อันนี้เอาไว้ห่างๆเดี๋ยวช็อต กดเปิดฝั่งนี้ครับผม โอเค volume เร่ง เปิดฝั่งนี้ volume เร่ง ดังแล้ว หาคลื่นผมก็ต้องใส่ไอ้ตัวนี้ เอามาเสียบ คลื่นแล้ว มีคลื่นแล้วครับผมอุ้ย แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ประมาณนี้ครับเดี๋ยวหมุนคลื่นตรงนี้ครับ
ครั้งละ2แคปซูลวันละ1ครั้งก่อนอาหารเช้า
นี่ไฟมันจะกระพริบเห็นไหมครับ
ยาแคปซูลนาโอมีเป็นยาแผนโบราณและได้รับการขึ้นทะเบียนยาจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเป็นที่เรียบ
มันไม่พอไฟไม่พอ เนี่ยกระพริบปิ๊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 บ ดับแล้วเห็นไหม ไฟไม่พอเดี๋ยวมาดูวัดไฟดูว่ามัน
40/54 หาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายถาม
ไฟไม่พอจริงไหม
081 781 868
ตอนนี้ยังไฟไม่พอเลยนะครับดูนะครับ
รับการขึ้น
แรงดันไม่พอ
หาและยาเป็น
กระแสแรงดันไม่พอ
40/54 หาซื้อ
9 โวลต์ 10 โวลต์ 12 มันลดลงเรื่อยๆ
ทั่วไปหรือ
นะครับเห็นไหม
81
ไม่พอนะครับ
78
เห็นไหมครับ สวิงขึ้นสวิงลงเวลาพูด
BB Radio สื่อสร้างสรรค์งานเครื่องเสียง
เวลามันเปิดดังๆเห็นไหมครับ
ติดต่อโฆษณาโทร
ก็ ต้องใส่ตัวนี้
081 80 และ 039 333 789
จะใส่ตัวใหญ่นะครับ จะพอ เดี๋ยวลองสองข้างดูไหมมันดังไหม อีกฝั่งหนึ่ง ดังหรือเปล่า ใส่ได้หมดนะครับ บวกลบสลับได้ครับ ไม่มีปัญหา ดังเหมือนกันครับผม
สถานีวิทยุกองทัพบกกองทัพภาคที่2วิทยุเพื่อปวงชน ข่าวสาร บันเทิง และความมั่นคงแห่งชาติ
โอเคครับ ดังเหมือนกัน ก็ประมาณนี้ครับ คงไม่มีอะไรมากแล้วครับผม เป็นแนวทางเผื่ออยากต่อ เผื่อมีท่านไหนมี วิทยุแบบนี้ คอมเมนต์สอบถามได้ครับผม โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่างกบด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม เดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับผม พูดไม่ค่อยได้ยิน ก็คง หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับผม แนวทางเล็กๆน้อยๆครับผม สวัสดีครับผม